สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะเอาคำถามนะฮะจากพันทิปนะฮะที่เป็นคำถามที่มีสาระมีประโยชน์นะในการถามคำถามนะครับแล้วก็ส่วนคำตอบนะที่หลายๆท่านเข้าไปโพสต์นะช่วยกันไปโพสต์อธิบายให้คนถามเข้าใจนะอาจจะเป็นผมอาจจะเอามาแค่บางคอมเมนต์นะฮะที่คิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ไม่มั่วนะครับแต่อันไหนที่มีที่มั่วแล้วเป็นประโยชน์คือจะได้อธิบายว่าบางครั้งที่เขาคอมเมนต์มามันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับก็วันนี้นะฮะก็เป็น คำถามในพันทิปเขาถามว่าอย่างนี้เขาบอกว่าแบงค์ไม่ให้โปะบ้านก่อนสามปีแต่โชคดีถูกหวยอยากตัดบ้านทำไงครับเพิ่งผ่อนบ้านมาได้แค่หนึ่งปีนะครับยอดหนี้บ้าน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เข้าปีใหม่มาปีนี้เจอดอกเบี้ยขึ้นแพงมากและแนวโน้มในอนาคตขึ้นอีกแน่นอนตอนนี้น่าจะแตะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยไม่อยากปล่อยไว้นานเพราะที่ผ่านมาผ่อนจ่ายเงินต้นลดนิดเดียวทีนี้โชคดีแม่ถูกหวยรางวัลใหญ่เลยจะจบหนี้บ้านให้แต่ในสัญญาเขาห้ามโปะบ้านจนกว่าจะครบสามปีกรณีนี้มีคำแนะนำไหมครับนะแล้วเขาก็บอกว่า ลองคิดเอาไปลงทุนฝากธนาคารให้ได้ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับบ้านแล้วไม่มีเลยครับใครมีแนะนำหน่อยโอเค ก็สรุปให้ฟัง ห <laughs> ลายคนบอกว่าไม่ต้องสรุปก็ได้ฟังรู้เรื่องนะก็คือคุณแม่เขาถูกหวยแหละนะถูกหวยหรือลอตเตอรี่สักอย่างนะครับแล้วก็จะเอาเงินมาโปะบ้านให้ลูกแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้คำว่าโปะหรือปิดนะจริงๆแล้วในหลักการเนี่ยจะปิดหนี้บ้านก่อนสามปีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีแบงค์ไหนให้อยู่แล้วคือปิดได้นะแต่คุณต้องเสียค่าปรับเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้คุณเสียค่าปรับโดยทั่วไปมาตรฐานนะครับคือ สามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะอ่า สามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้สมมุติว่าคุณเป็นหนี้อยู่ห้าล้านแล้วคุณผ่อนไปสองปีแล้วเหลือสี่ล้านมันปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้านนะแต่ตอนนี้คือแบงก์ชาติเขาเข้ามาแก้ไขใหม่แล้วนะครับว่าให้ปรับปิดหนี้ก่อนกำหนดเนี่ย ให้คิดที่ภาระหนี้คงเหลือนะครับไม่ใช่คิดที่ภาระหนี้ตอนกู้เต็มตั้งแต่ครั้งแรกไม่ใช่นะก็มีการปรับเปลี่ยนไปแต่ว่านะครับบางธนาคารก็สามปีบางธนาคารก็สี่ปีบางธนาคารก็ห้าปีนะคือพูดง่ายคืออย่างน้อยเนี่ยคุณปิดก่อนสามปีคุณเสียแน่นอนแต่ว่าก็ต้องมานั่งคำนวณดูว่าถ้าเราปิดแล้วเราเสียค่าปรับนะบางที่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยคือ สามเปอร์เซ็นต์ สามปีห้ามปิดก่อนสามปีถ้าปิดก่อนเสีย สามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยจะเป็นประมาณนี้ต้องคำนวณดูว่าถ้าเกิดปิดเลยนะประหยัดดอกเบี้ยไปที่เราต้องยืดเยื้อไปเท่าไหร่เอ่อเสียค่าปรับสมมุติเป็นหนี้อยู่สามล้านนะโดนปิดก่อนสามปีเสียค่าปรับ เก้าหมื่น อย่างเงี้ยคุ้มหรือเปล่าถ้าเราไม่เดือดร้อนต้องรีบนะก็ผมแนะนำว่าก็ผ่อนไปให้มันเลยสามปีแล้วคุณค่อยปิดก็ได้นะแต่ว่าบางคนเนี่ยบางคนนะส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะคือผ่อนไม่ไหวแล้วก็จำเป็นต้องขาย นะพอขายเนี่ยมันเลยต้องปิดก่อนนะอันนี้อันนี้บางทีก็ต้องยอมรับที่จะต้องโดนเสียค่าปรับนะแล้วก็น้องเขาถามต่อว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไอ้เงินที่จะเอาไปปิดหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนี่ยนะที่ติดหนี้บ้านอยู่แม่จะมาปิดให้เนี่ยแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดเอาไปปิดแล้วมันเสียค่าปรับเนี่ยมันไม่คุ้มเพราะตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะโดนดอกเบี้ยประมาณเอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมเกาหัวเลยผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าผ่อนบ้านมาแค่หนึ่งปีคำถามนี้นะครับมีคำถามเมื่อตอนต้นปีหกหกเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมีโอกาสแตะ แปดเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนะแนวโน้มอนาคตขึ้นแน่นอนดอกเบี้ยแตะ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคแต่ตอนนี้ผมว่าเขาเพิ่งผ่อนมาแค่ปีหนึ่งเขายังไม่ได้เรทดอกเบี้ยลอยตัวหรอกก็ได้เป็นเรทดอกเบี้ยที่ยังถูกๆอยู่แต่เขาบอกว่าถ้าเขาเอาเงินไปปิดบ้านล้านหนึ่งเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าไหมที่ได้ดอกเบี้ยมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มีคำแนะนำไหมครับอ่านะครับ เขาเขาถามคนในพันทิปแต่ว่าอันโตนิโอจะตอบให้นะฮะถ้าเอาเงินมาลงทุนนะครับให้ได้ดอกเบี้ยมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีไหมครับมีครับมาลงทุนกับอันโตนิโอนี่แหละครับมีแน่นอนครับมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับแต่จะมากกว่าเท่าไหร่เงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ผม แอท อันโตนิโอ นะครับขายของอีกแล้ว <laughs> แต่ว่ามันมีจริงๆมันมีคำถามแบบนี้มาพอดีผมก็เลยเข้าทางพอดี นะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคำตอบของคอมเมนต์ของเพื่อนๆท่านอื่นดูว่าเป็นยังไงนะครับก็เขาบอกว่าอย่างนี้เอ่อคอมเมนต์แรกนะครับโปะหรือปิด นะครับ คิดว่าห้ามปิดบัญชีก่อนสามปีหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ก็โปะให้เหลือน้อยที่สุดแล้วค่อยปิดหลังสามปีถ้าในสัญญาห้ามโปะหรือห้ามปิดก็สามารถทำได้นะคะแต่ต้องเสียค่าปรับอ่านะครับนะผมจะอธิบายคอมเมนต์นี้ก่อนเลยแล้วกันคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าคุณจะโปะหรือคุณจะปิดไม่เหมือนกันถ้าปิดคือคุณเอาเงินทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนปิดเลยจบ อันเนี้ยต้องดูในสัญญาว่าสัญญาที่เซ็นสัญญากู้ไว้เป็นยังไงแต่อย่างที่บอกเลยส่วนใหญ่คุณผ่อนมาได้แค่ปีเดียวเนี่ยถ้าปิดก่อนเนี่ยก่อนสามปีโดนแน่ๆอยู่แล้วแหละเชื่อผมยังไงก็โดนแต่ถ้าเกิดคุณไม่ปิดคุณโปะได้ไหมอ่าความหมายคือสมมุติว่าผ่อนบ้านเดือนละหมื่นใส่เข้าไปเลยได้ไหม เดือนละ สามหมื่น เดือนละ ห้าหมื่น แล้วก็คำนวณเอาว่าสมมติตอนนี้คุณผ่อนไปแล้วหนึ่งปีคุณยังเหลือผ่อนอีกสองปีถูกไหมคุณก็ผ่อนให้มันหมดพอดีเลยสามปีไปสักสองเดือนก็ได้นะครับคุณก็โปะไปเลยก็ได้นะครับแล้วคุณก็คำนวณเลยนะครับผ่อนสามปีสามปีคือสามสิบหกเดือนถูกไหมคุณก็ไปปิดเดือนที่สามสิบแปด สามสิบเก้าก็ได้มันจะได้ไม่น่าเกลียดนะเพราะนั้นคุณอาจจะคำนวณว่าตอนนี้คุณผ่อนไปแล้วหนึ่งปีคือสิบสองเดือนงวดที่สิบสามถึงงวดที่สามสิบหกเนี่ยอ่าคุณจะต้องผ่อนมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่เพื่อให้มันหมดใกล้เคียงกับงวดที่สามสิบหกเป็นต้นไปนะพอเลยสามสิบหกงวดคือเลยสามปีมันก็เหลือหนี้ไม่เยอะคุณก็ปิดนะวิธีการนี้คุณไม่ต้องเสียค่าปรับนะแต่ว่านะวิธีแบบนี้คือแบงค์เขาก็อาจจะดัดหลังคุณเพราะว่าอะไรเขากลัวลูกค้าทำวิธีแบบนี้แบงค์เขาบางแบงค์เขาจะมีเงื่อนไขว่าห้ามโปะบางแบงค์ห้ามโปะเลยนะครับนะบอกเลยบางแบงค์ห้ามโปะคุณเขาให้คุณจ่ายเดือนละหมื่นห้าคุณก็ต้องจ่ายเดือนละหมื่นห้านะอ่าแต่ถ้าเกิดคุณจ่ายเกินหมื่นห้าไปสองเป็นสองหมื่นเนี่ยเกินไป ห้าพัน เนี่ย ห้าพัน เนี่ยเขาไปตัดดอกของเดือนหน้านะ <laughs> แทนที่จะไปตัดต้นบางแบงค์เป็นอย่างนั้นเท่าที่ผมเคยสัมผัสมามีหนึ่งแบงค์ที่ผมรู้เลยแบงค์กรุงเทพฮะ ห้าม นะครับแบงก์กรุงเทพห้ามนะแต่แบงก์อื่นไม่เป็นไรนะแต่อย่างแบงก์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยผมผมเข้าใจว่านะครับผมเข้าใจว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยคือน่าจะโปะได้ประมาณสามเท่าของค่างวดนะครับเช่นคุณผ่อนบ้านเดือนละหมื่นเนี่ยก็อาจจะโปะได้ไม่เกิน สามหมื่น อันนี้คือธอส.คุณลองไปหาข้อมูลดูของแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะเพราะธนาคารมันกลัวแบบนี้แหละ นะครับอ่ะต่อมานะครับความเห็นต่อมาบอกว่า ไม่มีหรอกครับห้ามโปะมีแต่ห้ามปิดเออนะห้ามโปะไม่มีมีแต่ห้ามปิดนะครับ ให้คำนวณยอดคงเหลือให้พอดีขั้นต่ำสามปีแล้วที่เหลือก็จ่ายอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณคำนวณไปเลยว่าตอนนี้คุณมีหนี้เงินต้นเหลืออยู่เท่าไหร่นะคุณผ่อนไปแล้วหนึ่งปีนะคุณก็เดือนที่สิบสามถึงเดือนที่สามสิบหกเนี่ยนะครับคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะตัดยังไงนะคุณคำนวณเลยว่าคุณต้องผ่อนเท่าไหร่แล้วคุณให้มันเลยเลยสามปีไปสัก สองสาม เดือนมันก็จะไม่ต้องเสียค่าปรับแต่ที่ผมบอกถ้าคุณไปเจอแบงค์ที่เขาบอกว่าห้ามโปะ นะอันนี้คุณทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆจนมันเลยสามสิบหกงวดแล้วคุณค่อยปิด นะก็เก็บเงินบอกคุณแม่เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับความเห็นต่อมาบอกว่าอ่านสัญญาดีๆนะครับว่าห้ามโปะหรือห้ามปิดนะเขาบอกว่าธอสเนี่ยเขาห้ามโปะนะ แปลว่าทุกเดือนห้ามจ่ายเกินยอดปกติถ้าจ่ายเกินปรับดอกเบี้ยขึ้นทันทีนะอย่างธอสของคนนี้เขาบอกว่าเขาห้ามโปะ ห้ามจ่ายเกินค่างวดปกติเลย เขาวงเล็บว่าเพราะเขาได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนหรือปีหนึ่งคืออย่างนี้ธอสเนี่ยจากที่ผมเคยส่งลูกค้าไปหลายๆรายนะเพราะว่าผมเองก็เดินเงินกู้ให้ลูกค้าด้วยนะกู้เงินให้ลูกค้าด้วยธอสเนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมปกติของเขาเนี่ยคุณสามารถโปะได้นะเกินสองถึงไม่เกิน สองถึงสาม เท่าของค่างวดนะแต่อย่างคนนี้ที่เขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าห้ามโปะเกินค่างวดเลยเพราะว่าคนนี้เขาได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะธอสเขาจะมีโปรโมชั่นแบบดีๆเช่นอย่างเมื่อหลายปีที่แล้วมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีอ่ะหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแบบเนี้ยหรือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม ปีอย่างเงี้ยไอโปรโมชั่นดีๆแบบเนี้ยเขาห้ามโปะแน่นอนแล้วก็ห้ามปิดก่อนด้วยนะครับต้องดูแล้วแต่โปรโมชั่นนะ นะแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับต่อมานะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโปะให้เหลือน้อยที่สุดไม่ใช่โปะเพื่อปิดบัญชีอ่าอาจจะเหลือยอดไว้สักแสนหนึ่งก่อนที่จะปิดคนนี้เขาก็บอกว่าปิดเลยมันเสียค่าปรับโปะไปเรื่อยๆให้ยอดเหลือน้อย ก็คำนวณดีๆนะอย่างที่ผมบอกคุณต้องไปคำนวณเอา นะครับ คนนี้บอกว่านะครับปกติจะมีแต่ห้ามปิดก่อนสามปีวิธีที่ทำได้คือหนึ่ง คำนวณว่าจากเวลานี้จนถึงครบปีที่สามเหลือผ่อนกี่งวดงวดละเท่าไหร่รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ถ้าตอนนี้ให้ธนาคารตัดบัญชีอัตโนมัติอยู่เอาเงินจำนวนนั้นใส่บัญชีที่ตัดค้างค่างวดไว้บวกเพิ่มไปไว้สัก สองถึงสาม งวดเผื่อคำนวณพลาดสาม ดูซิว่ามีเงินต้นที่ต้องตัดเท่าไหร่ถึงจะเหลือยอดให้พอดีครบสามปีอาจจะลดไว้สัก สองถึงสาม งวดเผื่อคำนวณพลาดข้อสี่โปะไปตามจำนวนเงินต้นที่คิดได้ ตามข้อสาม ข้อห้าที่เหลือก็รอให้ตัดค่างวดบัญชีจนครบสามปีแล้วค่อยไปถอนจำนองไปค่อยค่อยไปไถ่ถอนก็สุดสุดท้ายเนี่ยก็คือค่อยๆโปะแล้วค่อยไปปิดนะครับค่อยๆโปะแล้วค่อยไปปิดนะสรุปง่ายๆเลย <laughs> นะแต่ว่าต้องบอกว่าคุณต้องไปเช็คกับธนาคารก่อนนะอ่าบางคนเนี่ยเอ่อตัดค่างวดบ้านผ่านบัญชีเงินเดือนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาล็อกไว้ว่าต้องตัดเดือนละ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราจะจ่ายเพิ่มมันไม่มาจ่ายมันไม่มันไม่มาตัดเพิ่ม หมื่นห้าพัน อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องไปจ่ายเงินเองเนี่ยคุณต้องไปเช็คกับธนาคารว่าถ้าเราจ่ายเงินเองหลังสมมุติเขาตัดเขาตัดงวดคุณทุกวันที่สามเงี้ย หมื่นห้าพัน พอพอมันตัดไปแล้ว หมื่นห้าพัน ปุ๊บวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยคุณจ่ายเข้าไปเพิ่มเนี่ยจ่ายได้ไหมแล้วเอาไปตัดอะไรอันนี้คุณต้องลองลองไปเช็คกับธนาคารดู นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนทีนี้มันมีข้อมูลอย่างนี้คนนี้เขาโพสต์มานะครับเขาบอกว่าแม้สัญญาจะเขียนเอาไว้ว่าห้ามปิดก่อนสามปี แต่ถ้าเป็นการปิดและไถ่ถอนจำนองเอาโฉนดออกไปมิได้เป็นการปิดเพื่อรีไฟแนนซ์ธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งว่าสามารถปิดได้โดยห้ามธนาคารคิดค่าปรับอันนี้ได้สอบถามจากธอส.มาครับเพื่อความสบายใจของคุณแนะนำว่าลองไปถามธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งแต่ผมถามธอส.มา สองสาม รอบแล้วถ้าถามธนาคารที่เราเป็นหนี้เขาอาจจะไม่ยอมบอกความจริงเพราะการปิดหนี้ของเราคือดอกเบี้ยที่เขาจะได้น้อยลงอันนี้คือข้อมูลณวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะอ่าผมก็ไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าถ้าคุณปิดหนี้ด้วยการเอาเงินไปใช้หนี้ไม่ได้เป็นการรีไฟแนนซ์อันเนี้ยคุณไม่ต้องเสียค่าปรับคือปิดหนี้โดยธรรมชาติปิดหนี้โดยเงินของคนกู้ ไม่ได้ปิดหนี้จากการไปกู้เงินแบงก์อื่นมาปิดหนี้อันเนี้ยนะเขาบอกว่าเขาถามธอส.มา สองสาม ครั้งแล้ว สองสาม รอบแล้วธอส.ยืนยันว่าจะไม่คิดค่าปรับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ นะลองไปหาข้อมูลกันดูอีกทีนะครับลองไปหาข้อมูลกันดูอีกทีจากแบงก์ชาตินะครับอันนี้ลองถามข้อมูลจากแบงก์ชาติแต่ผมเองก็ไม่มีเวลาไปหาให้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าลองไปเช็คข้อมูลดูนะครับแต่ว่าลองไปอ่านในสัญญาดูผมว่า clear cut หมดแหละถ้าในสัญญาระบุไว้ว่าคุณจะรีไฟแนนซ์คุณจะปิดหนี้ด้วยการเอาเงินมาปิดหรือปิดหนี้ด้วยการรีไฟแนนซ์อะไรก็ตามเขาจะคิดค่าปรับคุณหรือเปล่าไปอ่านในสัญญาเงินกู้ดูค่อยๆอ่านอ่านแล้วอาจจะปวดหัวเพราะว่าเยอะ <laughs> นะมันหลายหน้าหลายบรรทัดปวดหัวปวดตาตัวเล็กนิดเดียว นะครับก็ฝากกันเอาไว้ตามนี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่าใครก็ตามที่มีเงินก้อนนะแล้วบอกว่าเฮ้ยเอาไปปิดนะดอกเบี้ยมันประหยัดดอกเบี้ยไป เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ยังดีแต่หลายคนบอกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เอาไปลงทุนแล้วมันได้มากกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าหรือเปล่า ก็ถ้าคิดว่าอย่างนั้น ก็นะครับติดต่อเราได้นะครับผมบอกเลยนะครับทีมงาน Antonio ของเรานะครับ Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio นะครับได้อัตราผลตอบแทนสูง แน่นอนนะอย่างที่ตอนต้นคลิปบอกไปแล้วว่าคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ได้มากกว่าแน่นอนครับได้มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสนใจนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดท้ายคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ